ผิวหน้าเนียนนุ่มด้วยกล้วยหอมสุกค่ะ เพียงแค่ในบ้านมีกล้วยหอมสุก คุณก็สามารถนำมาบำรุงหน้ากันได้เลย เพราะสูตรนี้ไม่ต้องใช้ส่วนผสมอื่นเลย แค่นำกล้วยหอมสุกนำมาบดให้ละเอียด จากนั้นล้างหน้าให้สะอาด ซับหน้าให้แห้งค่ะ พอกลงบนใบหน้าให้ทั่ว ยกเว้นบริเวณรอบดวงตาและริมฝีปาก ทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด แค่นี้ผิวหน้าก็เนียนนุ่มไม่แห้งเป็นขุยแล้วค่ะ ซึ่งสูตรนี้สามารถใช้กับส่วนอื่นๆได้เช่น ข้อศอก หัวเข่า ซึ่งจะสามารถทำให้ผิวหน้าและผิวบริเวณต่างๆ นุ่มนวลขึ้น หากทำเป็นประจำ สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง รับรองได้ว่าผิวหน้าจะนุ่มเนียนน่าสัมผัสแน่นอนค่ะ ก่อนจะใช้สูตรนี้กับใบหน้า อย่าลืมทดสอบการแพ้ก่อนนะคะ
ติดตามเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แบ่งปันข้อมูลกดแชร์ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามผลงาน